ทำไมโรงเรียนถึงห้ามใส่รองเท้าพื้นถุงเท้าพื้นดำวะ เคยโดนปะ
นั่นน่ะสิ ไม่นะ
ทั้งที่พื้นดำแม่งก็แบบ ไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องเปื้อนเออไม่ต้องเปื้อน
เปื้อนอะ ไม่ต้องเหลืองอะเออ แม่งกว่าจะซักออกไง
ซักไม่ออกเลย
เออ <laughs> เหลืองเตอะ ทำไมถึงผิดระเบียบวะ
คืออะไรวะพี่
เมื่อก่อนไงมันต้องใส่รองเท้าขาวอะ
ถุงเท้าขาวพื้นดำอะ ถุงเท้านักเรียนอะ
แล้วทำไมต้องตัดผมสั้นครับ
เฮ้ยแล้วตรง
ไอ้แต่เดี๋ยวนี้เขาให้ไว้ยาวแล้วเนี่ย
ใช่ใช่หมายถึงเมื่อก่อนอะ
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อก่อนเป็นเห่าไง ตั้งแต่ที่แบบยังไม่มีแบบทางรักษานะ
เฮ้ยเหมือนมีว่ะเอ้ยมันลงมาละ
พอพอมีแบบทางรักษาแล้วแบบก็กลายเป็นแบบ
แล้วท
ยาวยืดมาเรื่อย
ำไมรุ่นเราไม่ให้ไว้ผมยาวครับ
ๆให้แล้วก็ต่อสู้กันมานี่ไง
ไอสัตว์รุ่นเราไอเฮียหมอยยังยาวกว่าผมนี่หัวกูอีกไอสัตว์
อ๋อ
มีนะมีนะ ไม่พอไอ้กัสมั้งเนี่ย
ชั้นสองอะได้แน่นอน
วันนี้ผม โดนขอบโกดังคุมกำเนิดหลายครั้งละ
เฮ้ยมันมีคนลงชั้นสองก่อนปะเนี่ย
กูไงลงชั้นสองก่อน
เฮ้ยมึงลงก่อนไหมนิด
ชั้นสองได้ว่ะชั้นสองได้ชั้นสองได้ชั้นสองได้
มึงลงก่อนมึงลงก่อน
เฮ้ยแต่กูลงพลาด
ซ้ายสุดห้องรถห้องรถห้องรถตัวเดียว ไอสัตว์ไม่มีปืน
เอ้าพวกมือ
ห้องรถตัวเดียว
มันวิ่งหนี ต้องรถวิ่งหนี บ้านสนุกตัวหนึ่ง
เฮ้ยตรง
ช่วยด้วย
เราไปช่วยกัดเราไปช่วย
หมดแล้วกระสุนในกันไปหมดแล้วโอ้โยมาฮีโร่
เราไปช่วยเราไปช่วย
ในบ้านในบ้านหรือเปล่าหรือใครอยู่ในบ้าน
พี่อยู่
มัน
โอเค
ให้ซ้ำก่อนเปล่าหรือจะให้ยิงเลย
ทำไปเลยพี่
อยู่หลังพี่
ตัวเดียวตัวเดียวก็ไปช่วยพี่เบียร์ก่อนกัดเดี๋ยวพี่มา
เจอละ
อยู่ข้างหลังนะ
ข้างล่างข้างล่าง
โอเค
เอ
ไอ้สัตว์
หมดแล้วหมดแล้ว
อ
ข่าวว่ากูเหรอเฮียฟุก
ไอ้เหี้ยมันมาหาผมสองตัวผมหยิบ AK มันวิ่งหนีกันชิบหายเลยสองตัวนี้
อย่างฟุกอะ
ย้ำขอบตาดำเพราะตามันดัน
ถุงมือเลย
ได้เวลาเก็บของ
ดีนุส ดีนัส
เฮ้ยพี่ขอนะกระเป๋าว่าขอกระเป๋า
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรกันแล้ววะ
ไม่รู้
เอาอื่นเอาไป
เอาผมยาวของพี่ไง
ผมอ๋อ
อ๋อ
ไอ้ เบลิวว่ะ
Let's go baby.
คุณสี่เหลือนะ
The baby go let's go let's go let's go
อีได้ตัวหนึ่งเฉยๆเลย เฉยๆ
พวกเราไม่โคตรเฟี้ยว
อุ้ย
กระเจียวโคตรใหญ่
อันตราย
อุ้ย เกินไปครับ
ว้ากระโดดลงมาปั๊บหันปุ้งปุ้ง
เฮ้ย
ยอดอ่ะ
ดีเฟกต์นี่มันอะไรกันเนี่ย
แบบ รีเพย์โชว์เลย
โคตรฟุกอ่ะ ฟุก
เก่งเกิน
ลงมาไม่เห็นหรอก เมาส์ลั่น
อ๋อใช่ไหมน่ะ
ก็เอ็ด <laughs>
ไม่เห็นมันจริงๆเมาส์ลั่นตรึด มันซวย อุ้ยไอ้ดอนอาร์มี่ใครเอาอ่ะ
ไม่เอา
โอ้ โหไม่ได้แล้วเดี๋ยวขโมยแล้ว
ได้เวลาละ ได้เวลาแล้วครับ
ฮ่าฮ่า
ไม่เน่
มินิ
จิกะจิกะ ใช่ป่ะลองงี้ป่ะ
ฮะหมายถึงใคร
อ้าว
<laughs>
ผิดแล้วคนละมุกอะไรเฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
อะไรคน
มุกไม่หาพาทีมเครียด
งงเลยครับ
งงเลยครับ
มินิ
เฮ้ย first aid เต็มเลย
เอาไหม
first aid โคตรเยอะ
ใครเอามินิไหมครับ
ไม่เอาครับ
เฮ้ยก็
เอา
ไม่เอาก็
ไม่
ครับ
เอา
ไปอีกตรงไหนวะอ๋อ
พี่จะรอเล่น MK
อยู
ก่อบ้านนะโอ
ได้ข่าวว่า
่
เคเดี๋ยวไป
เฟี้ยวเดี๋ยวนี้
MK มันแรง
หาออมแล้วไปหาออมแล้ว
ใช่
แม็กดำเหลือนะ
เฮ้ย
เอาตรงนั้นวางไว้เลยวางไว้เลยเดี๋ยวแป๊บเอง
อยู่ในห้องยาวชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเอ็ดว่ะ
อุ้ย
พี่เบียร์เป็นเหรอ
ฮะไม่ใช่ พี่เคยเป็นรักษาหายแล้ว
เฮ้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เกินไปเปล่า
แล้วพี่เป็นอะไรเอาไปติดเมียปุ๊บเมียพี่หายเมียพี่เป็นต่อ
เลือด เฮ้ยนี่ไงไอ้กัดเรียกได้ไง
เฮ้ยโอ้โห
แต่ไอ้กัดมันเรียกได้ไงไปแล้ว ครับ
อุ้ย
ครับ
น่ารักเชียว
ครับครับครับ
ถึงก่อน ไม่เอาก็ได้
ขออนุญาตวิ่งนะ อย่าตกหลังคานะมึง พับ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 
พร้อมขอบตาดำปอตามันนั้นเป็น หาแค่เก็บเสียงอะ
เหี้ยเพื่อนเอ็ดมันจะเยอะไปไหนได้เหี้ยกับ10 อัน
เฮ้ยมาแบ่งวันนี้พี่ชายไปเดทอะ
ไม่เอาแล้ว อ่ะโอเคได้เดี๋ยวพี่กลับไปแบ่งคลิปก่อน
อะไรอ่ะคูณหกเหลือป่ะเนี่ย
ผมเอาด้วยพี่
ไม่เอา
คูณหกเหลือครับบ้านนี้
เก็บกระสุนไว้ให้ด้วยเด้อนั่นก็
อ่า
กระสุนแล้วพี่
เอ้ยเอาเลยเดี๋ยวพี่ผมดูในกล่อง
ในกล่องมีอะไรให้เล่นบ้าง
พี่เบียร์เอากระสุนเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยพี่จริงๆนะสาระเลย
กระสุนทองสัก 20พอครับ
แม็กดัมเหลืออีกอันหนึ่ง
พี่เฮลมีเฮลไอ้กัดด่วนด่วนเลย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ด่วนเลย
โดนยิงอยู่ ไอ้เหี้ยนั่นหัวแตกข้างบนบนเขาไว้หรอ
เขาตรงไหนวะ
กูยิงโดนหัวไปเม็ดนึง เดี๋ยวมาร์คให้อันนี้เลย
แป๊บนึงขอไปเก็บกิบไอ้นี่ก่อน กิบเป้าก่อน
ไอ้วะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้ตัวนึง
เขาเลยพี่
เขามาร์คสามเลยเหรอ
เตอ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 กูกำลังหากิบอยู่
ไป
เจอละ
แม่งโดนกูเปิดหัว
ไอ้คาชอ
หาอยู่
ผมนึกว่าพวกพี่ยิงมานะตอนแรก
มันกลับไปแล้วแม่งโดนกู
มันหลบไปแล้วอ่ะ
ไอ้นี่เฟชชาเฟชชาใส่หัว
เก็บไปเป้ามันหลบไปแล้ว
มันหลบไปแล้ว
ไม่โผล่เลย
ว้าไอ้เหี้ยนี่แม่นจัดไปดีกว่า
มันลงฝั่งนี้เปล่า
ไม่เล่นด้วยละ
ตรงที่พี่มาร์กก็ตัวหนึ่งนะ
อาจจะไปส่องฝั่งนั้นแทนอะ
กันระวัง
ใครเอาคลิปตั้งคอมเพลนไหมครับ
เอาดี
เอาคอมอะ
ผมทิ้งคลิปตั้งนะ
เอา
นะMK อะกูบอกเลยกูเคยโดนหัวมาด้วย
หลบไปแล้วหาหมวกใหม่แล้วเน็ต
น่าจะใช่ แต่กูก็ต้องหาเกาะใหม่
เยอะแยะ
เจอละ
ก็เยอะแยะ
เอาวางไว้เลย
แต่ว่าแม่งมีสลิมมาชิดด้วยเหรอ
ไม่ใช่
Thank you
สวบ
ใครมันจะกล้ามาชิดวะ
ขออนุญาตสวบ Slim
แม่งเงียบๆแบบเนี้ย
Stick Brother
งูชกนะมึง
พ่อโคเฟียพ่อโคเฟียพ่อโคเฟียที่สูง
มันมาชิด airdrop การ์ดเปล่า
ใช่พี่ตอนแรกมันจะเอา airdrop ผม
ไม่ตอนนี้มันก็น่าจะยังอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะพี่ เหี้ยคนเรียกมันก็ต้องได้เดี๋ยวไว้น้อง
เชี่ยมันหายจริงว่ะ ว่ามันเข้าวงแน่เลยว่ะ
Complain for you
จะได้เก็บเสียงอะ
พี่ออม complain for you
มีหน้าปืนเหลืองบ้างปะ
you
เอ้ยมีแผ่นไฮนี่ไง
ผม
อ๋อ
แผ่นไฮอยู่ตรง อ้าวอยู่ไหนอะ
แล้วเราจะไปไหนกันดีเนี่ย
ใช่พี่
รอก่อนได้มั้งวงนั่นแหละ
อ้าว คอมเพลนอยู่ไหนอะ
คอมเพลนอยู่ตรงกลางบ้านเลยพี่
นี่ข้างล่างเนี่ย นี่อ๋อมอยู่นี่
M4 เหลือป่าวะ เฮ้ยเฮียมันก็ตกเลยนะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเราก็หลุด
แอบเนียนมาทิศเราไหมน่ะ โอ้โห
ไปยิงกันละ
นั่นไงพี่ อยู่ไหนอะ
มินิ
กลับเข้าบ้านคนรวยไหม
ไปเดี๋ยว แต่เราไม่มีรถเลยนะเว้ย
เดินดีครับ
ไปเอาโกดังนู้นดีกว่าโกดังนู้นมีรถป่ะนู้นรถ
ถ้าไปอยู่
แล้วมันยิงพวกพี่จากไหนเมื่อกี้
บนเขาเขานี้เขาขีดพี่อะ ที่พี่ขีดไว้เอ้ยรถไอ้นี้รถผ่านสามแยกไปคันนึง
เวลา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 
ไม่เต็มตี้นะ มันจอด
เฮ้ยมันไม่เอ้ยจอดเอารถไปไหนไม่จอด
เอ้ยไม่จอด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  ไปไหนวะน่ะ ไปไหนวะน่ะ
ไปแล้วบ้านสามแยกนี้เรามองด้วยมันแวะเปล่า
ไม่แวะเอ้ยเลี้ยวเอ้ยรถคว่ำ
ใช่เหรอ
รถคว่ำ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 
สัตว์รถบินเหรอ มึงยิงมันดิ
สองคน
ไม่เห็นละ
เฮ้ยนอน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 
แม่
ซ้ายไกลอ่ะนะ
นอน
มันน็อกปะน่ะ
มันโดนคนอื่นยิงมันโดนคนอื่นยิง
เฮ้ยน็อกสองเลยเหรอ
สองแล้วนะ
โอ้โหหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนอ่ะมันซ้ำยังไม่ได้เลย
มันโดนเขานี้ยิงมันโดนเขามาร์กยิง
กูหามุมซ้ำอยู่มันโดนโกดัง
กูดังเหรอตรงนี้ยิงเหรอ
เออ มันนอนอยู่ไหนวะ มาให้หน่อยได้ปะ
นอนอยู่หลังรถเลยในสโมกมันนอนอยู่หลังรถ เฮ้ยมันมอไซค์
อ๋อกูนึกว่าไอ้นี่ตรงนี้มีรถคว่ำด้วยเหรอเนี่ยตรงเนี้ยมากูเนี่ยมาสามอ่ะ
มีคนขับมอไซค์ไปเห็นปะ
เห็นละ
จะไปยิงกันสองคนนั้นแหละ
เฮ้ยได้ไปแล้วได้ไปสองแล้วน่ะ
หมดแล้วได้ไปสองแล้ว
เฮ้ยกลางวงว่ะ
เพื่อนมันน็อกอีกพี่
อุ้ย ยอดอ่ะ
ดำคอตาดำคอตามันดำไม่เห็นชัดเจน
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนขับ ไปชุบ
เราไปช่วยวะ
อ่ะทะลุเฉย
ไม่ชัวร์
เปลี่ยนไว้มันเปลี่ยนมุมมันเปลี่ยนมุมมันขึ้นไปเล่นบนเขาเว้ย
มันจะขึ้นเขาปะวะ
มันขึ้นไปเล่นบนเขานี้
พี่เราไปชิงบ้านหน้าดีกว่าถ้าเกิดมันจะเล่นกับเขา
ไปดิไปดิ
โอเคเอ้ยไม่ได้กัสต้องวิ่งกับนี้เรามันขึ้นมาเจอเลยเราจะเป็นที่โล่งเลยใช่ใช่
นี่ต้องเล่นบ้านนี้ก่อนเล่นบ้านหน้าเล่นบ้านหน้าเนี่ย
เฮ้ยขนลุกว่ะพี่
ขึ้นมาแล้วกัส
เอยพี่
ซ้าย
โดนไป2 เม็ด
พี่เนยมาได้ปะ
เจ็บจัด
เน็ตยาอยู่ในบ้านนะ
โอเคพี่ ผมไม่ใช้นี่มาร์คนี้
สามอันเลยทั้งบ้าน
ไอ้มอไซค์ลงไปยังวะ
อย่าง
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกูกลัวกระโดดทำเหี้ยเนี่ย
คอมเพลนเออา
เฮ้ยมันยิงใครอ่ะเอ้ยมันมีรถมามีรถมามาโดนยิงเฮ้ยมันโดนเลยเฮ้ยมาซัดกันมาซัดกัน
หลังโดนปะ วิ่งดิพี่รอเฮียอะไรอะ
ไปกัดวิ่ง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 
โอ้โห
รถมันเลี้ยวรถมันเลี้ยวรถไม่ได้ขึ้นไปหาเขา
เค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 
บนเขามันยิงไล่ไป
เฮ้ยบนเขามองกัด
หาอยู่อะตรงไหนวะ
เออต้นไม้เลยต้นไม้ต้นแรกเลย วิ่งได้ป่าวะ
พี่วิ่งบ้าอย่าผมค้ำให้
ค้ำอยู่วิ่งได้วิ่งได้หากูหาอยู่
อ่าฮะพี่วิ่งอยู่กัดกัดวิ่งเลยกัด
น้องพี่วิ่งเลย
แฟร์
ไอ้กระชอ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ไอ้มอไซค์ไปจอดไหนแล้ววะ
ไปขวาบนระวังหาไม่เจอ
เฮ้ย
เอ้าขวาบนเลยพี่ขวาบนผมโดนรัด
เฮ้ยโดนร้านแล้วไม่เป็นไร
หาไม่หาอยู่
ขวาวนอยู่แถวมาร์ค
โอ้
ช้าได้ช้าได้เอาบ้านให้ได้ก่อน
นั่นแหละน่าจะอยู่เกินมาร์กไปอ่ะ
มอไซค์มอไซค์มาขับมอไซค์ออก มันขับมอไซค์ไปจอดนี่แน่เลยวะมาร์คสามอะหมู่บ้านนั่นแหละ Resident Evil อะ
มีรถพ่วงด้วยรถเข็นห้างด้วยพี่
โอเคได้ยินละ
ไม่เจอขวา
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตกรถได้
บนเลย
อุ้ยสัตว์เอ้ย
นะ ระวังขวาบนด้วยกันนี่ไง
พี่ลงเลยลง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  ฉีกซ้ายไปฉีกซ้ายไป
หาขวาบน
ส่วนแม่งดิพี่
โอ้ไกลจัด
ไม่เจอ
ไอ้ที่หาไม่เจอ
ไกลจัด
ขวาบนมันอยู่บนเนินอ่ะมองไม่เห็น
ว่ะ เออมันน่าจะเนินต่ำอ่ะ
นู่นนู่น
พี่ผมวิ่งกันนะ
พี่ดูให้
โอ้ยเจ็บเจ็บโดยเม็ดหนึ่งมั้ง
อยู่ตรงไหนเนี่ย
มันมีสองตัวพี่ที่มันยิงเรามา
ขวาบนอยู่ตรงไหนอ่ะเอาขวาบนก่อนก็ได้นะ
ปะ อ่า อุ้ยอุ้ยหลังยิงพี่เน็ต
เออหลังใช่ป่ะพี่ก็ว่าอยู่กัด
บ้านเปล่าอีสี่บ้านเปล่า
หลังยิงหลังยิงหลังยิง
เออ นี่นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยบ้านโกดังก็น่ะ
นี่นี่โซน water โซน water
ฮะ
โซน water treatment โซน
โอ้ยเหี้ยไกลวะ มันจะต้อง
ไกล
water
ตายยิงอยู่วะ
จัดเลยนะ
ว้ายิงอย่างวอเทอร์เลยเหรอพี่
เออ
วอเตอร์คือไกลจัดเลยนะ
กูก็คิดว่า water นะ
เฮ้ยมันรถไปซ้ายแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนอะ
เห็นปะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้าโกดังปะ
เห็นละ
เห็นแล้วเข้ากลับบ้านกลับบ้านรถกลับบ้านมัน เออเข้าโกดังมาแล้วยิงจากโกดังไม่ใช่เหรอไอ้สี่อะ
กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
วอเตอร์คือไกลจัดเลยนะ
แถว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 นู้นแบบกูหมายถึงโซนนู้นเนี่ยโกดังฝั่ง
เออ
water วะล่ะมันอยู่ฝั่ง water ปะ
นี่ไงตรงไหนยิง flare อะพี่
เนี่ยแถวแถวมาร์กหนึ่ง
โกดัง โกดังปะแฟร์เสียงเหมือนโกดัง
ไอ้ยบนเขาเคลื่อน
เฮ้ย
เอาไปทำ water
มอไซค์มอไซค์ ยิงได้นะกัดซ้ายมืออะตอนมันผ่านอะ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่รถเข็นห้างมันยังไม่ออกนะระวังนะพี่เนท
คอกม้า
เนี่ยยิงผมละ
คอกม้าโดนไปสองนัด โคตรเจ็บ
ที่ MK ยิงมันเดี๋ยววะ
ทำอะไรครับ ฮะ พอได้ยินก็แก๊ก
40 40 45
นี่ซ้ายบนไปไหนไม่เห็นเลยวะ
ผมเห็นละ โกดังอยู่ตรงนี้พี่ ลงมาผม
โอเค
มันไม่มีสูตรเขียว เปลี่ยนปืนเล่นละ
แม่งผมโคตรเต็งผมอยากได้คูณไกลจัดใช้คูณสี่
ไอสัตว์โกดังยิงกูนี่ปิดนะ
ผมมองไม่เห็นว่ะพี่
โกดังไปดูโกดังยิงน่าจะแถวเหลี่ยมมาร์กเนี่ย
โอเคพี่ ผมยิงให้ไม่ได้นะ
อือฮึ
หรือรถเข็นห้างมันขยับเหรอพี่รถขนมปังอะ
ขนมปังขยับไปโกดังแล้ว
เฮ้ย
มันเข้ามาจอดในโกดัง
รถมารถมาทางไอ้นี่ ไม่นัด
รอใช่ไหมเราต้อง
รอรอ
โดน
รอใช่ไหม
รอ
ฮื้อเมื่อกี้ ได้ยินป่ะพี่เบียร์
ยังพี่ดูก่อน ได้ยินแล้ว
ยิงไล่เลยก็ได้นะพี่ถ้าเกิดมันมาใกล้เรา
ไม่เห็น มันออกขวา
โอเคพี่
เหมือนจะออกขวานะไม่เห็นไม่เสียงเงียบไปแล้ว
Forty forty four เรามีรถป่ะเนี่ยพี่ถ้าเกิดผมไม่มีผมจะได้
ไม่มี
วิ่งไปเอารถคันนั้น
ให้พี่วิ่งไง
ได้พี่ โอ้ยิง flare ด้วยวะ
รถคันนั้นว่าที่ออกไป
ผมไม่รู้เลยนะแต่ตอนนี้ทำไมมันเดือดจังวะพี่ แสดงว่าไม่ได้เล่นในแรงที่ผาย
มันอยู่ในห้อง
มันอยู่ในห้องซ้อมเลย ว่านี่พี่เอ้ยบนหลังคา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 บ้าน น็อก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 
ว่าจัด
รถเกินไปเปล่า
โอ้มันลงอีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว
อุ้ยโอ้โหเพื่อนแม่งก็เจ็บ กองฟางอ่ะ
44 44.
วิ่งเข้าบ้านละ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมาบ้านเนี่ยเออเห็นละ
บ้านสามคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ
น็อกปะวะมันยิงใครน็อกไอ้หรอ
ที่มันวงคนไทยกัน
ไอ้มันยิงบ้านน็อกฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออใช่ปะเออ
ฝั่งเนี้ยขีด
มันชุบแล้วอ่ะ
ใช่
ฝั่งนี้มันยิงบ้านน็อก
เออเพื่อ
ที่เราชาร์จคอกม้าได้เนี่ยเฮีย
ได้นะเนี่ยจริงๆอ่ะ
เออรอวงก่อนก็ได้ถ้าวงเข้าค่อยเอา
ใช่พี่โอ้ย airdrop มันตกเคียอะไรเยอะจังอ๋อไอ้นั่นเรียกนี่หว่า
เสียงมันอยู่ฝั่งนู้นเลยวะ
แต่พี่เบียร์กลางวงเลย
เฮ้ยบนหัวเรามี
เออบนหัวเราเอง
หัว
ขีดเลย
ใช่ครับ
ขีดเลย
โอเค
มันยิงพี่จากไหนอ่ะอ๋อบ้านเหรอ
ชั้นสอง
เอ๊ะ
ชั้นสองชั้นหนึ่งเลยไปบ้านมายาสองตัวเอาคอกม้าได้ถ้าวงเข้าคอกม้าไม่ละวงเข้าเราละไปหาพี่เบียร์ปะหรือว่าจะเล่นนี่แหละ
เล่นนี่เล่นนี่
เล่นนี่ดีกว่าพี่
โอเค
นี่มันรับหมด
ถ้าพี่เบียร์โดนยิงอะ
ให้ผมไปรับไปพี่เบียร์
ไม่
ได้พี่ได้
อุ้ย
อุ้ย
กูไม่น่าโผล่เลยนานเลย
ผมวิ่งได้
ได้ได้ได้
ไม่ให้พี่เบียร์อยู่คนเดียวได้อยู่บ้านพี่เบียร์
เออ
เดี๋ยวเราค่อยไปเติมมันจะชาร์จบ้านนี้ก่อนอะ
พี่เบียร์แข่ง
สวัสดีจ้า
ยืนนานไปหน่อยนะ
มีหมวกปะเนี่ยพี่
เหลืออยู่8อะ
เดี๋ยวช่วยหาเอ้ยพี่เอานี่ไป แล้วเอา first aid มาแลกผม
อย่าเก็บหมดนะ
นี่ผมเอาสองอันพอ เอ้ยผมเอาอันเดียวพอ
อย่าเก็บหมดนะ
เฮ้ยรถมาแล้วพี่หลังแล้วรถมา อยู่บนเขา
ได้ยินละ My helmet level 2
รถอยู่บนหัวเลยวะ
ไม่ทำมาลงพี่ดูให้หน่อย
สองคันเลยพี่
ชิบหายละ
ไอเหลี่ยมขวาบนมีนั่นแหละ
เฮ้ยเหมือนจะลง เอ้ยจอดบนเขาจอดบนเขา
ไม่ลงไม่ลง
จอ
จอดกราฟพี่อะ
เจาะไอหลุมนี่เนี่ยนะหลุม
โอเคพี่
ประมาณตรงนี้ปะ
จอฝั่งจอข้างบนจอข้างบนตรงนี้หลุมเล่นข้างบนอ่ะ
ห้องน้ำอ่ะ
ตรงกราฟผมอะใช่ปะ เสียงมันดับตรงนั้นอะ
เฮ้ยซ้ายมาไม่เห็นเปล่า
ใช่ไหนพี่
ไหนพี่
เนินเหรอ
เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้ไปทางนี้มันเลี้ยวน่าจะขึ้นเนิน
โอเค
น่าเพื่อนมันมาเอ้ย
แม่งทีมเราแน่เลยวะ
ผมรออยู่
เฮ้ยตีคนละตีตีเดียวกันนะ
โอ้โห
ไปสองคันนะ
ตรงเนี้ยมีกูเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ลงขวาเอ้ยมันอ้อมขวา
มาร์คกูตัวหนึ่งอะมาร์คสามอะ
เฮ้ยเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตีกันตีกัน
มันซัดกันเนี่ย
มันจะวิ่งไปเอากันพี่เยตูดอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาละเอาละวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ขึ้นขวาได้ปะวะ
อุ้ย
อยากขึ้นขวาวะ
ระวังนะ M24 อ่ะ
ขึ้นได้แต่ลงยากนะพี่จะขึ้นจริงเหรอ
ไปละ
เอาไงอะ
ซัดกันแล้วไม่ก็คือรอยอ่ะกูว่ามึงว่าไง
ไม่ขึ้นหลังเออวะโดนหลังยิงนี่กูโดนหลังยิงละ
มึงดูเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแถวนี้มี
กูโดนหลังยิงละยังไม่ทันวิ่งขึ้นไปครึ่งทางเลย
ใช่
ไม่ถึงครึ่งทางเลยโดนหลังยิงละ
ในแทงมี
โอเคพี่
เล่นบ้านเล็กให้นะฝั่งนั้น ก็ดังมีเนี่ยพี่เบียร์
โกดังมี
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใครยิงกูอ่ะ
ข้างบนเหรอ
ไม่รู้อ่ะเสียแม่งแบบ
การชุบไหม
มองไม่นี่เลย
ข้างบนปะข้างบนหรือบน
พี่คานออกมาได้ป่ะพี่เน็ต
ข้ามมาแล้วเอาละ
ข้างบนอยู่ตรงนี้
ข้างบนเนี่ยข้างบนยิงมึง
อ๋อโอเค แม่สมวกหายเลย
เว้ย
อยู่ตรงนี้แล้วตัวหนึ่ง
Forever got we ใครเขาจะประสาน
โอ้โห มาดิสัตว์กูบอกเลยเขามึงมาสิ
เฮ้ย กลับบ้านพี่เบียร์ดีกว่า หรือจะรับข่าวอะไรนะเนี่ยเราค่อยกลับได้เลย
เรามีรถอยู่เรารับเขาไปแล้วพี่
รับข่าวได้ข่าวมันต้องเรื่องอย่างเงี้ยพี่เบียร์น่าจะยิงได้
เขามาแน่ อันนะถ้าเกิดเขาไม่มาหาเราอีกอย่างหนึ่งเขาไปหาพี่เบียร์เลย
ใช่ยาวพี่เบียร์
สองอย่างพี่
มีสิทธิ์หาพี่อ่ะ
ระวังเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมายากเพราะว่าไอ้โกดังมีไง
โกดังมีโกดังมี
ไปซ้ายมันก็ยากมาขวาก็ยาก
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้บ้าน
ถ้ามันไอ้นี่
เฮ้ยขึ้นรถละ
เอ้ยเคลื่อนแล้วพี่เคลื่อนแล้ว
พี่เนียนได้ป่ะพี่เบียร์
พี่เนี่ยพี่เขาเปิดตัวไปแล้วเลย
เอาไม่เป็นไร
โอเค ยิงฟรีอ่ะวิ่ง
ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไหนวะ
นี่มาร์คกูมาร์คใหม่
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
2 เมตรแล้ว
บัง
ผมเห็น
ยิงเลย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 
ออกขวาออกขวามันออกขวา
ตาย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 
โอเคโอเค
สวย
เห็นบนเขาสองตัวนะ
เฮ้ยบ้านเขาอยู่คนเดียวโผล่โผล่
เคลื่อนแล้วพี่ อย่างกูตีนนะ
ออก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 
เอ้ยนี่ออกจริง
ฟังเสียงเลย
ลง
ลงฝั่งนู้น
ถ้ามันลงทางเนี้ยยิงได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปซ้ายขับรถไปทางซ้ายรถลอยอยู่นะเห็นปะ
ไปมา
เอามา
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว คันแรกโคตรเจ็บคันสองมาแล้ว
โอ้ยน้องว่ะ
เดี๋ยวตัวเดียวหมด
โอ้
สวย
ยโยมาฮีโร่เปิดประตูหนี เปิดประตูคนนอกสอง
แถวนี้มี
อุ้ยพี่ผมพลาดเมื่อกี้
พอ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 
เดี๋ยว เหี้ยวะ
โกดังจะตีเขาก็แถวที่ไม่มาร์กนะ
โอเคพี่ชาย
เออว่ากูมา M4 ดีละ
ผมไม่บอกกับคอเต้าอ่ะ
เว้ยโกดังวิ่ง2 เมตร
ต้องพี่เติมเลือดอยู่
เชี่ยเม็ดเดียวตายโอ้โห
เฮ้ยอยากได้มินิ
ตรงนี้เลย
ครับ
ทีนี้
อยู่ใน
มองแล้ว
ก็ไม่มี
สโมก
สมมติขึ้นแล้ว
ใช่ในสโมกเลย
ไม่ต้องอาเหลือกัดเอาเปล่า
ผมเล่นคาดีกว่าพี่
เฮ้ยบนหัวมาอีกคันนึง
รถ
มีเหรอ
จอดบนหัวจอด
โอเค
เก็บของแล้ววะ
ได้เก็บได้อยู่ตรงเราบนหัวเราจอดนะประมาณข้างบนพี่เบียร์เห็นปะ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ยังไม่เห็นเลย
โอ้ยเจ็บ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 ตัวที่ยิงเราเจ็บ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ใน smoke เลยพี่
เห็นสมองแล้ว
smoke mark พี่เลย mark พี่ผมปั๊มยาอยู่เนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บของได้กัน
เราบนหัวเรายิงไหมไม่ยิงใช่ปะ
ไม่บนหัวยังไม่ยิงพี่เบียร์ดูบนหัวได้อยู่ใช่ไหม
ยังไม่มีใครอยู่
พี่ระแวงข้างหลังไอ้ตรงที่พี่ mark กราฟพี่อะ
พี่
รถไอ้สัตว์มันขยับมาด้วย
โอเคพี่
ทีมพี่เบียร์เนี่ยเลยวะ ไปรวมพี่เบียร์เลยก็ได้ไปสองคนอ่ะ
เออ
ไปเดี๋ยวปะ รถเยอะอยู่อะ
พี่เอารถคันนี้ดีกว่า
นั่นไง
เดี๋ยวพี่เบียร์เอาเลย
ไปเลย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 
พี่เนี่ยเอาคันนี้ดีกว่าพี่
โอ้โหโคตรเจ็บสามตัวเหลือสามเหลือสาม เออเหี้ย
ไปบ้าง
ไปดิไปหมดเลย
เจ็บมาชุบเพื่อน
พี่บ้านไหนบ้าน
น็อกอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเข้าบ้าน
บ้านพี่เบียร์บ้านพี่เบียร์เลย
โอเค
บ้านพี่สอง ในบ้านเนี้ย
ระเบิด
ปั๊มยาอยู่
เฮ้ยโอ้โหข้างบ้านเลยนี่หว่า
โอ้โหโดนหลังยิง
โอ้ยโดนหลัง
โอ้โหหลังยิงโอ้
ไปแล้ว
โคตรพลาด โอ้แล้วดูยิงคนอื่นยิงโคตรกังยิงกูคมมาก
เออ มันดูมันยิงแทงเมื่อกี้ดิ
เออยิงอย่างกังเลยนะยิงกูโดนทุกเม็ด
ยิงไปนั่งวัดกับแทงคือไม่โดนสักเม็ดอะ
อะไรพี่ โอ้โหแล้วดูยิงพวกเราเดี๋ยวยิงแบบปรับปรับน็อก
ในใจจะปาระเบิดแต่ทำไมปืนมันลั่นไปก่อนวะ
<laughs>
เตรียมแล้วนะเตรียมระเบิดแล้วไอ้เหี้ยปืนลั่นไปเฉย
ใจมันมาพี่ใจมันมา
เต็มบบเต็มเบิบ
จังหวะใจมา
เอาหลุดเฉย
twitch.tv.